ดูก้อนนี้บอสนี่ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าน้องบอสจะไปโรงเรียน วันแรกแล้วจะไปเจอเพื่อนเยอะนะเจอเพื่อนเยอะไหม ชอบไหมบอสชอบไหมโอเคโอ้โหสุดยอดบอสบอกชอบไปโรงเรียนเอาละเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ผมกำลังขับรถมาจะไปโรงเรียนนะ น้องบอสแต่งตัวหล่อไหม หล่อไหม หล่อ แล้วน้องบอสจะเรียนเก่งไหมน้องบอกสิบอกสิเก่งไหม เก่งไหม <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวกำลังจะถึงโรงเรียนแล้ว มาครับมาเร็วนี่ของเล่นนู่นนู่น
เอาเงินมาให้ค่ะ
เป็นไงมีความรู้สึกไงบ้างมาถึงโรงเรียนแล้วไหนลองเล่าให้ฟังดิ เล่นของเล่นแล้วครับตอนนี้มีเพื่อนมาใหม่มาด้วยน้องบอสเดี๋ยว ก็ ตอนกลับก็มีร้องวิดวัดนิดหน่อยนี่นะครับเหตุการณ์